หากเพื่อนๆกำลังมองหาเพจเติมเงิน PUBG Mobile UC ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำ Reload Game นะครับ เติมเร็วเติมไว ปลอดภัย 100% อย่างแน่นอนครับผม อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจให้เลือกอย่างมากมาย ซึ่งจะราคาถูกกว่าที่เราเติมปกติอีกแล้วนะครับ วิธีเติมก็ง่ายๆ ก็เพียงแค่ Copy ID หรือชื่อของเราส่งไปที่เพจ Facebook Reload Game นะครับ หรือจะเป็น Line ID @reloadgame ก็ได้เช่นกันนะครับผม ขอฝากบริการเติมเงิน Reload Game เอาไว้ด้วยนะครับผม ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Reload เติมไม่อั้นอย่างแน่นอนครับ
ไอ้ยมีคนไหมเนี่ย
มี
มีนะ
มี น่าเสียงปืนไม่ได้ยินอ่ะ
โอ้ยกูยังล่มไม่หุบเลยมึงยิงละเย็ดแค่
ฝั่งนู้นสองตี้ สามตี้
Enemies ahead!
นี่แน่ลงเนี่ยไม่ต้องห่วง
มึงอย่าเพิ่งเอ็ดได้ไหมยังมีปืนเลยครับผม
รู้สึกว่ามันจะมาแล้วนะ
เป็นบางรอบนะกระโดดลงมาตรงนี้ของ
ของเยอะไหมของฟูยังไงเพื่อน สาม
เฮ้ยของมาอีกแล้ว ได้ยินเสียงนี้ไม่ค่อยชอบเลย
อืม ทำไมอะครับ ทำไมถึงไม่ชอบปืนนี้หรอ
เขาตายเพราะปืนเนี่ยบ่อย
อืม ปืนโปรดผมเลยนะเนี่ยปืนนี้
ใครมีกระสุนเขียวเยอะผมขอหน่อย ใครเก็บไปหมดเลยเนี่ย
เขาตายเพราะปืนเนี่ยบ่อยก็เลยไม่ชอบ
เบอร์หนึ่งเก็บกระสุนเขียวไว้หมดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ผม
เอาแบ่งผมเลย
แทบไม่มีเลย ผมมีแต่กระสุน
ได้ไหมนะ
07
เปิดโปรอะไรไม่มีกระสุน
เพื่อนมาดูผมก่อนผมถือปืนอะไรอยู่เนี่ย มาดูก่อนเนี่ยมัน
แบ่งได้แบ่งได้มาเลย
ถือปืนอะไรดู
เบอร์หนึ่งมาเอาดิ
เนี่ย
โอ้โห
เบอร์หนึ่งมา
เอ้ย
แบ่งกันได้อยู่พอได้อยู่หน่อยหนึ่งเอาไหม
ไอ้ยา
เบอร์อะไรวะ เบอร์อะไรเนี่ยเบอร์อะไรจะเอาเนี่ย
เอาครับผมเอาผมมีอยู่20 นัดเองเนี่ย
เบอร์สาม เขาเบอร์สาม
มาแบ่งได้อยู่
ขอสัก ถ้ามีเยอะขอสัก50นะ
นั่นนี่มานี่มานี่เอา97ไปเลย
ขอบคุณครับ โอ้เยอะด้วยมีเป็นร้อยอ่ะได้ ยิงสักสามแม็กอย่างเงี้ยไป ยิงให้กระบอกปืนร้อนน่ะศพได้เนี่ย
Enemies ahead!
เห็นแล้วเหรอฮะ อ๋อเออใช่ด้วย อ่ะเดี๋ยวบอกไม่เล่นเบอร์หนึ่งเข้าไปแล้ว
โหดที่หมายเลยเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งบอกไม่ได้
เพื่อนมาช่วยหน่อยสิเพื่อน
แต่เข้าไปแล้วนะฮะ
เพื่อนมาช่วยหน่อยสิ
ไปไปไป
ลองมันมีบ้านซ้ายด้วยนะ
โดนหลายเม็ดอยู่
ตรงนั้นอะ
Enemies ahead!
ชัดเลยเบอร์หนึ่งชัดเลยชั้นแรกอะ
มันอยู่ชั้นแรกเพื่อนผมเข้าไปไม่ได้มันล็อกเลย
ห้องนี้ห้องซ้ายนี่ ไหนนะวะเหี้ย
ชั้นสองครับ
Enemies ahead!
ผมเห็นชั้นสอง
วิ่งอยู่แถวเนี้ย ข้างบน โอ้
ตายเลย
เฮ้ย
แต่มีบ้าน
มันลอยยิงไม่ได้นะ
ไปสองคนใครมากับผมอ่ะ
มันมีแถวนู้นอีกนะ
Enemies ahead!
เอามามีใครมากับผมเลย
เดี๋ยว
เบอร์สามไง
<laughs> ปั๊มยาก่อน โดนสอยว่ะ เมื่อกี้มันจะน็อกอยู่ครับ มีรถมาอีก
ทางไหนเอ่ย
มีรถมามีรถมา
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ผมบอกแล้วไม่อยากเข้ามาเล่นในเมืองเนี่ยมันมองไม่ค่อยเห็นอะไร มันมาเก็บไอ้ดอกทางนู้น ลงบ้านดีกว่าลงบ้านลงบ้าน เล่นทางนู้นไม่ได้
ได้
นั่น
เย็ดแปดไม่โอ้อยู่ ฝั่งนู้น
Enemies ahead!
น็อกแล้ว อยู่บนหลังคา
เพื่อนเพื่อนเพื่อน ใช่โอ้โห มันยิงเท้าผม
หมดหมดหมด หมดเลยหมดเลยหมดเลย
เบอร์สองสอยค่อยนะเบอร์สอง เบอร์สาม
เอ้าใครวะเบอร์สามใกล้นี่ ระวังหลังเข้านะ
มันโดนล้อมเนี่ยเมืองเนี่ยมันโดนล้อมหลังเข้าอีก
ใช่
Enemies ahead!
มีตัวชิดเราด้วย ได้อยู่ไหนวะเนี่ย
เชี่ย มันตัวเสือกไกล
ตกใจนี่
โดนข้างบนนะฮะระวัง นะ
Enemies ahead!
เดี๋ยวผมเห็นไอ้ตัวนั้นผมยิงไม่โดนเมื่อกี้ยิงไปหลายนัดไม่โดน
เฮ้ยทางนี้ก็มี อย่ามัวแต่ดูทางนู้นนะครับทางนี้ก็มีนะ <laughs> มีมาเต็มที่เลย อย่ามาเต็มที่เลยทางเนี้ย
ขึ้นดีกว่า
เฮ้ยโหโดนอีกแล้วสมมติยิงมันนั่นว่าอะไรไง ซ้ายโดนขวาขวาโดนซ้ายยิงอะ มันยิงลอดช่องหน้าต่างมาไง
ผมยิงน็อกให้สองแล้ว
มันอยู่ตรงไหนวะเพื่อน
ผมยิงน็อกให้สองแล้ว
อยู่ชิดเราเลยเนี่ยมันมา ชิดเรา
Enemies ahead!
โอเครู้เรื่อง
หมวกแตก ไอ้พวกนี้มันโหดไอ้พวกมนุษย์
ตรงก้อนหินหรือตรงไหนวะ
หนึ่งระวังเบอร์หนึ่งระวัง ถึงครบที่เลยนะระวัง โอ้ไม่มีกระทะนี้ไม่พอมีไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อหนึ่งมันเหลือตัวเดียวครับมาช่วยหน่อยดิ
นี่กำลังวิ่งไปช่วยอยู่เพื่อน
มันกำลังจะไปช่วยเพื่อน
ในหลังก็มีอีกอ่ะ
ตรงไอ้ตรงรถอะ
ใช่ใช่เห็นแล้ว
เหลือตัวมึงกำลังจะชุบกันอะ แถวขอนไม้อะผมว่ามีระเบิดปะ
โอ้โหรอบด้านเลย
นิดเดียวนิดเดียวตายเพื่อนนิดเดียวตายนิดเดียวตายเบอร์สองนิดเดียวตาย
ได้ยินเหมือนแว่วๆเหมือนลูกซองอีกแล้ว ไว้ เลิกใช้ลูกซองกันดีกว่า
โอ้ เกือบเลยกู โอ้ยมันมีสองตัวนี่มาเพื่อนหลอกผมว่ามีตัวเดียว
ยัง
ใช่ตัวเดียวมันไปชุบเพื่อนไงที่ผมบอกไงก็มันชุบทันพอดี
เออใช่เออเธอโอเคโอ ชุบทันพอดีเลยเนาะโอ้ย
เฮ้ยใครยิงมาวะ
ลั่นไม่ทันเลยผมว่า เมื่อกี้ผมลั่นไม่ทันเลยเพื่อนโอ้อะไรวะ
อืม <laughs>
ลั่นขึ้นไม่ทันเกือบร้อย เกือบ ดีแล้วเราวิ่งสองเมื่อกี้วิ่งเดียวผมไม่เสร็จ
แม่งชุบกันสองสามรอบเลยเมื่อกี้ แต่
มัน ชุบแบบไหนวะเพื่อนวะ
ชุบ โคตรเร็วเลย
ผมวิ่งไปผมไม่ได้จับปืนนะผมวิ่งไปไม่ชุบขนาดนั้นเลย
ผมก็งงเร็วจัด
มาอีกแล้วโอ้ยไม่พักเลยไป
นอนต้องวิ่งเข้ามา
เงี้ยละมันดิ วิ่งเข้ามาเพื่อน
Enemies ahead!
เอาเลยเพื่อน
หน้าผม หน้าผม
Enemies ahead!
ตรงนี้หลังหิน
มาเพื่อนเดินสองเดินสองเพื่อน เดินสอง
มีสกอร์ซ่านะฮะ
Marked a location.
กำ แม่นจัด กำลังเข้าวงนะ หินขวาหินขวาข้างกำแพงข้างกำแพง
หลังเข้า
หลังเข้าบอท
Marked a location.
เฮ้ยเฮีย เสือกจริงๆ
เพื่อนขึ้นมาตรงผมนี่สิเพื่อนขึ้นมาฝั่งนี้เพื่อน เพื่อนครับขึ้นมาฝั่งนี้เพื่อน
Marked a location.
ตรงหน้าตายเหลือขวา ตรงสโมกใช่ปะใครสโมกมันใช่ไหม
ไม่ผมไม่ได้ smoke
Marked a location.
smoke มันจะเข้า
วิ่งละ เจ็บมาก
Enemies ahead!
เอามันเลย ตัวเดียว
ล็อกแล้ว ล็อกแล้ว มาชิดตัวนึงชิดตัวนึง
อ้าวชนะเฉย
สวย